สวัสดีครับที่สถานีบางนานะฮะรถไฟฟ้าบางนา นะฮะที่ปั่นไฟมันน่าจะไหม้นะฮะขโมงเลย นะ ระเบิดไหม้หรือเปล่านะฮะ โอ้โห นะ ก็ที่สถานีรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้านะครับ สถานีบางนานะฮะบางนา นะฮะ ควันขโมงเลยนะฮะ แล้วครับตอนนี้ฮะ ไฟไหม้แล้วครับ แล้วก็ที่สถานีบางนานะฮะรถไฟฟ้าบางนา นะฮะ น่าจะเกิด ไฟไหม้หรือเปล่าครับ เหม็นมากเลยนะฮะเหม็นมากเลย